I'm coming home, I'm coming home. Tell the world I'm coming.
โอเค สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ทุกท่านก็อยู่ในเกม นินจาเต่านะครับ ในภาคปี 2017 เนอะใน PS2 นะครับ ซึ่งเวอร์ชันที่ผมเล่นนี่ไม่ใช่เวอร์ชันที่มันอยู่ใน PS2 นะ แต่เป็นเวอร์ชันที่ผมโหลดมาทาง PC นะครับ ผมไปหาโหลดมาเล่นเว้ย เป็นเกมเก่าแล้วแหละ แต่ว่าอยากเล่นไง พอดีอยากเล่นแล้วก็เลย cast เลย ไม่มีอะไรมากครับ ก็เกมนี้มันเป็นเกม ที่มัน มีเนื้อเรื่องจากหนังนะครับ ซึ่งผมไม่รู้ว่ามันจะติดลิขสิทธิ์หรือเปล่า เพราะฉะนั้นผมจะไม่ขอ เสี่ยงเอาเนื้อเรื่องมันลงเนาะ ก็จะตัดให้ดูแต่ gameplay นะ เพราะว่ามันมีเนื้อเรื่องในหนังไง เพราะฉะนั้น เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า โอเค ก็เข้ามาอยู่ในเกมกันแล้วนะครับ ตอนนี้ ที่ตัดมานะครับ เพราะว่าจะไม่เอาเนื้อเรื่องให้ดูนะ จะเอาให้ดู gameplay เนาะ โอเค มาเริ่มกันเลย ด่านแรกเราได้เล่นเป็นตัวนี้เว้ย เดี๋ยวนะ ดูเสียงมันดัง ไม่มีซับไตเติลเหรอวะ เสียงมันดูดังๆนะครับ โอเค ผมปรับ ขนาดผมปรับเสียงลงเยอะแล้วนะ โอเค เดี๋ยวเพิ่มขึ้นนิดนึงแล้วกัน โอเค กลัวมันเสียงมันดังกว่าเสียงผมไง โอเค มันก็จะมาสอนผมนะ เย้ ก็เกมนี้ก็เป็น ไม่ใช่ดิ ด่านนี้นะครับ เราก็ได้เล่นเป็น Leonardo นะครับ เป็นตัวสีฟ้านะ ผู้นำของทีมที่ ถ้าตามในเรื่องน่าจะออกมาฝึกปะ ผมก็จำไม่ได้แล้ว หนังนานมากแล้วครับ แต่ตอนนั้นผมดูแล้วผมชอบมากเลยอะ แล้วผมก็ชอบนินจาเต่าภาคปัจจุบันมากเลย นะครับ นี่ แล้วเพื่อหัวหน้าทีมมันก็ชื่อ ริโอใช่ไหม ริโอนาโดนะครับ อันนี้เราได้มาฝึกในป่า น่าจะออกมาฝึกแหละ โอเค checkpoint แล้วนะครับ ผมรู้แล้ว ไม่ต้อง ท่องอะไรให้ผมดูหรอก ปู่ ไม่ใช่ปู่ดิ พ่อใช่ไหม พวกนินจาเต่าจะเรียก อาจารย์สปินเตอร์ว่าพ่อนะครับ โอ้โห ภาคนี้แม่งเก่ามาก แต่ ถึงมันจะเป็นเกมเก่านะครับ แต่มันภาพมันสวยนะ หรือมันเป็นเพราะเราโหลดเวอร์ชัน PC มา เอ้ย เดี๋ยว อุ้ย ตก นึกว่าตก โอเค หรือว่าเพราะว่าเราโหลดเวอร์ชัน PC มาภาพมันถึงสวยขนาดนี้ แต่ภาพมันสวยมากเลยอะ ไม่เหมือนเกมสมัยก่อนนี่เลยเนาะ โอเค อึ๊บโอเค จุ๊บจุ๊บจุ๊บ พลิ้วพลิ้ว โอเคไม่ต้องฟังมันพูดนะ ฟังก็ ไม่รู้เรื่อง อุ๊บ มันก็แค่สอนเราแล้วก็แบลแบลแบลเป็นเท่านั้นนะครับโอเค ไม่ทันได้สู้หรอวะจำไม่ได้แล้วเนื้อเรื่องเกมนี้มันนานมากแล้วผมเล่นตอนนั้น จบไปรอบหนึ่งเดี๋ยวโอเค อย่ารีบอย่ารีบไม่งั้นตก โอเค
Higher if I want to find the temple.
ปุ๊บปุ๊บปั๊บโอเค พลิ้ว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 โอเค โอ้โหอย่างกับ free running เอ้ยนึกว่าตก โอเคครับโอเค เอ้ยเดี๋ยว อย่าตายนะอย่าตายนะ อึ๊บโอ้โหวิ่งติดหิน โอเคซึ่ง เกมนี้แม่งมันไม่ปรับมุมภาพให้เราตามที่เราต้องการนะมันปรับไปเองนะครับ โอเค ปึ๊บจุ๊บปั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 ๊บโอ้โหโอ้โหโอ้โหนี่โคตรพริ้ว โอเค
When you jump against a wall, you can run upwards for extra height and can also leap away from the wall to reach
ปึ๊บ เฮ้ยเดี๋ยวขึ้นไงวะโอเค ปึ๊บโอเค ก็ขึ้นไม่ได้โอเคได้สู้แล้วครับใครวะน่ะ โอเคสอนให้ผม
The more you will learn
อะไร ชาร์จเหรอได้ชาร์จก็ชาร์จ โอเค กดตัว Z เป็นการโจมตีนะครับที่แล้วก็กดตัว X เป็นการทำอะไรอ่ะไหนขอดูดิเฮ้ยจะตีสตัน ลุกขึ้นมาโอ้โหโอ้โหหมุนเตะโคตรเท่ เฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งมึนอย่าเพิ่งมึนลุกขึ้นมาก่อน โอเค เจาะเจาะชั่ว เออเยอะ เยอะ เยอะโอ้โห <laughs> มีกวดลานมีกวดลานวรยุทธ์ดาบกวดลานโอเค เออ อุ๊บอย่าทำพี่น้อง โอเคอุ้ยชอบมากเลยท่าดาบกวดลาน ไปทางไหนต่อทางนี้เหรอ โอเค checkpoint ครับ โอเค ลุยลุย ต้องทำเวลาครับ น่าจะมีจับเวลาเลยนะ
A ninja cleverly finds exposed edges and crevices to climb from one edge to another.
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ ปุ๊บปั๊บ โอเค อึ๊บอะเชอะ โอเค ขึ้นมาแล้ว อุ๊บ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 โอเค วู้ฮู้ วู้ฮู้เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคครับเมื่อกี้นี้ไปธุระมานิดหน่อยตัดมาหน่อยเอ้ยตึกนึกว่าตก โอเค เอ้ยอย่าตกเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหล้อเป็นเกย์เลยกู โอเค ขึ้นตรงนี้ขึ้นยังไงโอเค ขึ้นอย่างรวดเร็วเรียกว่า free running เอ้ยขึ้นไหมฮะขึ้นตรงไหนโอเค เอ้ยเดี๋ยว อย่ารีบอย่ารีบใจเย็นก็ได้ นี่เราจะไปวัดใช่ไหมเฮ้ยจุ๊บขอลงน้ำไปหนึ่งที อึ๊บอึ๊บโอเค เฮ้ย เอ้ยโอ้โหใครมาตัดต้นไม้แถวนี้ มึงบุกรุกที่ป่าสงวนแล้วเนี่ย อึ๊บเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนึกว่าจะตก โอเค ลุยลุยลุย เฮ้ยแต่ภาพมันสวยนะผมว่าภาพมันสวยเอาเรื่องเลย ไปทางไหนวะลงใช่ปะโอเคลงไป น่าจะมาทางนี้โอเค โอ้อย่าเกาะต้นไม้ดิ เต่าอะไรวะ พลิ้วก็เกิน โอเค ซึ่งการ์ตูนเรื่องนี้เป็นการ์ตูนที่ผมชอบดูมาก ติดตามซีรีส์มันด้วยนะมีซีรีส์ที่มันออกมาใหม่อ่ะผมชอบดูมันมากเลย โอเค
Wow.
ขึ้นมาแล้ว
Kidding.
สู้อีกแล้วสู้
Incredible.
มา
Splinter taught us every time we take out a bad guy, it charges our
ดิ โอ เค ตาย
And once 10 guys are eliminated,
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 
devastating.
นี่ไง
Taking damage will break our armor.
โห ชา อึ๊บ ปัดทีตาย โอเค นินจา โอเครู้แล้วว่าเป็นนินจา
This is the bomb. Whoa.
โอเค เราน่าจะมา
I don't think I'll ever see something this beautiful again.
อะไรวะเขาเรียกว่าอะไรอะโบราณสถานปะได้ A บวกครับ ได้ A ว่ะได้แรง A เฮ้ยต้องทำ อะไรขนาดไหนว่ามันถึงจะได้แรง S วะ มี A แรง S ใช่ไหม โอเคได้ A บวกช่างมันฮะ โอเค Challenge Map โอเคครับ เดี๋ยวไปต่อกันในด่านที่2ดีกว่า จะตัดไปเนาะเดี๋ยวมันจะมีคัตซีนนั่นแหละ โอเคครับมาอยู่ในด่านที่2แล้วครับ ซึ่งด่านนี้เราได้เล่นเป็น ราฟนะครับ ในเขาเรียกว่าอะไร ในโหมดของซูเปอร์ฮีโร่สารเตี้ยนะครับ
Cannot contain your anger.
เฮ้ย อย่าเอ้ย
Your
นี่มันเด็กช่างนี่นะ
in combat.
โอเค
My anger
ผมชอบชุดราฟมากเลย มันดูแบบ
So the more damage I do to those
ดูเท่มากอะ
angrier I get.
ซึ่งราฟภาคนี้
So,
ราฟ สินะราฟภาคนี้แม่งเก่งนะครับ
no rage, no rage power.
ในเรื่องนี้ตบลีโอดาบหักเลยอะ โหดมาก แล้วก็เป็น อะไรอะ เอ้าไปไม่ได้เหรอ ยังไม่หมดเหรอ ไอเด็กช่าง เด็กช่างเหรอ เด็กช่างเหรอ หาตีท้าต่อยได้นินจา โอเค โอเค เป็นอะไรอะ เต่าหัวแข็งนะครับ ที่ไม่ยอมฟังคำสั่งของรีโอ เฮ้ย อุ๊บ โอ้โห โดดใส่ไฟดีหนึ่งที เอ้า อึ๊บ โอเค
I focus my attack to hit more than one
อึ๊บ ชาร์จ มันบอกให้เราชาร์จ ชาร์จ โอเค มาเพื่อน โอเค อุ๊บ ไม้เป็นบอล โอเค จิ้ม จิ้มไปหนึ่งที โอเค อย่าเพื่อน ใจเย็น ใจเย็น โอ้ ก็มาดิ โอ้ เยอะ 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 เฮ้ย โอ้โห โอ้โห ตีหน้าไปหนึ่งที อะไร X X คือ โอ้ โอเค อ๊บ ชุบ ชุบ โอ้โห มีคอมโบด้วย เอ้ย โอเค โอ้ ได้ Excellent ไม่ได้นินจาเฉย
At first, nobody had ever heard of him, so he had to prove
โอเค ไปทางไหนวะ อันนี้ปะ โอเค ปึ๊บ ปีนครับ โอ้โห พลิ้ว พลิ้ว โอเค ไปยังไงวะ อึ๊บ โอเค
Best way to protect yourself against enemy attacks
อึ๊บ
is to dodge his moves.
กด C
It raises your chances for victory every time.
เฮ้ย บล็อก โอ้ย เดี๋ยว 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 กด C ไม่น่าจะเวิร์ก ว่าตีเลยดีกว่า อึ๊บ จุ๊บ จุ๊บ เดี๋ยว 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 นะ โอ้ย โอ้ย โอ้ เดี๋ยว ใจเย็น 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 อัดพื้นไปหนึ่งที เฮ้ย โอ้โห โอ้โห คอมโบพังเลย อื้อหือ มึงบล็อกเก่งเหรอ บล็อกเก่งเหรอ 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 บูยา เดี๋ยว ใจเย็น อย่า อย่า อะไร ทำไม ทำไม โอเค นักเลงเหรอ นักเลงเหรอ กดอะไร กด ชาร์จ โอเค เพิ่งชาร์จแล้วกัน
But he always won,
โอเค ไปทางนี้ใช่ไหม เอ๊ะ ไปทางไหนวะ เข้านี่ โอเค
Normally, dodging your
ว้าว
evasive rolling motion This is when I finally hatched.
ใจเย็นเพื่อน
When I say
กีกิ้งได้
that usually
ใจเย็นใจเย็น
final for all my enemies.
อุ้ย โดดก่อน โดด โอ้ฟันว่าวไปหนึ่งที ไม่ได้แดกหรอกครับ อ้อ ใจเย็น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  ออกไปก่อนชาร์จชาร์จครับ ชาร์จโอ้จุ๊บโอเคก็ชาร์จเหมือนท่า X ไม่ใช่เหรอวะ นี่ไงโอ้มันบล็อกมันบล็อกมันบล็อก เฮ้ยทำไมดูยาก ทำไมมันดูตียาก อุ๊บชบชบเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปอยู่ทำไมตรงมุมนั้นเอ้ยเดี๋ยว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 โอเค เอาวะเนี่ยเอา เอ้ยอย่าโอ้โหแม่ง ควงเหรอควงควงควง โอ้ยยังออกมาอีกยังออกมาอีกเยอะเยอะเกินไปแล้ว โอ้ยอย่านอนอย่านอนง่วงก็ไปนอนบ้านมานอนทำไมตรงนี้ง่วงก็ไปนอนบ้าน
I seldom lose my
โอเค area clear excellent
Subtle wasn't his thing.
โอเคไปทางนี้ใช่ไหม
He was in the hot spot.
อุ๊ยอะไรวะน่ะ
That was no place for subtle.
อุ๊บเอ้ยโอ้โหโดนช็อตไปหนึ่งที วิ่งเข้าไปโดนช็อตเลยโคตรเท่ โอเค อึ๊บโอเคไปทางไหนวะอึ๊บ โอเค
It'd be nice if everything
โดดเซียนมาเรียนมา
along, everything was pretty and all that crap.
เอาวะล่ะเพื่อนเอาวะล่ะ
Night Watcher was beating the bad guys at their own game.
อึ๊บปุ๊บ อึ๊บมันสอนให้ผมกดท่าอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวกระบี่กระบอง นี่นี่นี่แน่นี่แน่เอาดิ ชาร์จไป อ้อโดนฟัน เฮ้ยจะเกินไปแล้วจะฟันเกินไปแล้ว โอ้ตานี้โดนตีเยอะมากเลยอะ ไปทางไหนวะ ไปทางไหนวะ ไปทางไหนเอ่ย
I can use my size to climb walls using my defensive block move, but unfortunately, it won't work on all the walls.
โอ้ย กด C กด C โอเค มันบอกเรากด C เดี๋ยวเอ้ย เอา กด C แล้วก็ขึ้น เอ้ย กดค้างก็ไม่บอก เอ้ย โอเค เอ้าทำไมมันลงมา เอ้ย ทำไมมันลงเอ้า เดี๋ยวนะผมพลาดอะไรไปวะ อึ๊บ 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 อึ๊บเอ้านี่ไงมันไม่ขึ้นอ่ะ เออ โอเค เมื่อกี้มันเป็นอะไรวะ
Lots of beating to do.
อุ้ยใจเย็นเพื่อน อู้ กระทืบก่อนให้มันติดสตัน ติดสตันไปดิ กระแทกหน้ากระแทกหน้าไปหนึ่งทีกระแทกหน้าไปหนึ่งที กระแทกไปหนึ่งที ชาร์จแล้วก็พุ่งโอ้โห นอนเฮ้ย ชาร์จก่อน พุ่งพุ่งพุ่งอุ้ยพุ่งโอ้โหโอ้โห โอ้โห
Pretty soon, dude,
โอ เค
all the street goons were afraid of the Night Watcher.
ไปทาง ไหนวะ ลงเหรอ ลงปะ เฮ้ยเดี๋ยวอ๋อตรงนี้ เกือบแล้ว โอเค
That might be true, Mikey, but crime didn't go away.
อึบ อึบ อึบอึบดูลำบาก
Crime never goes away, dude. The Night Watcher sure put a lot of it out of commission.
โอ เค เอ๊ะอะไรตรงนี้สู้อีกแล้ว สู้อีกแล้วเหรอเยอะไปไหนเออ โอ้โห อย่าเข้ามากระโดดไปหนึ่งที ชาร์จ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  โอ้โห กระโดดว้าอุ้ยเดี๋ยวโดดอีกหนึ่งทีก่อน โอเคชาร์จ ตุ่มตุ่มตุ่มเอาดิเอาดิก็เข้ามาดิ มาเยอะๆมาเยอะๆชาร์จชาร์จชาร์จ ว้า ว
The Night Watcher had skills,
โอเค
that's for sure.
แบบ ไปทางไหนวะ เอ้ย เอ้าไปทางไหนวะ
It's Johnny!
ไปทางไหนโอเค ไปกดอันนี้แหละ
But seriously,
อึ๊บ
he was working alone, and there were so many enemies against him.
อึ๊บ อึ๊บเอ้ย
How long can a lone wolf last?
กดไม่ ดู อึ๊บ เออ เอ้าทำไมมันตกอีกแล้ว ไม่น่าจะดีนะตกอย่างนี้ อึ๊บ โอเค สู้อีกแล้วปะเนี่ย
I don't know how long a lone wolf like the Night Watcher can last, Leo.
โอ เคน่าจะจบแค่นี้มั้งครับ
I know this. Nobody ever beat that guy. Nobody.
อ้าวขยับไม่ได้ละ โอเคด่านนี้ก็จบไปที่เรียบร้อยแล้วครับ โอเคโอ้โหใช้เวลานานมาก เก็บเหรียญครบปะเออเหรียญครบน่าจะได้ A บวกไม่ได้ด้วยโอเค ช่างมัน โอเค Challenge Map เคลียร์ด่าน โอเคครับ เอาเป็นว่าเป็นยังไงกันบ้างครับ ชอบหรือเปล่านะครับกับเกมนี้นะ เป็นเกมที่เก่าแล้วแต่แม่งสนุกนะครับ ก็เลยโหลดมาเล่นเนาะ ก็ถ้าใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe นะครับ แล้วก็กดแชร์คลิปผมด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวไว้ part หน้าเราก็มาต่อกันนะครับ โอเควันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ bye.